คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคล ไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไป กรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ คาถาเรียกปลา สวัสดีครับท่านผู้ชม มีท่านผู้ชมถามไถ่กันเข้ามาในเรื่องของคาถาเรียกปลานะครับ และก็จะนำเสนอกันจากตำราที่มีอยู่ในมือนะ อาจจะไม่ตรงกับที่ใครเคยรู้จัก หรือบอกว่าท่อนนี้หายไปท่อนนั้นไม่ใช่แบบนี้ครับ และอยากจะบอกว่าตำราที่ผู้เล่าศึกษาอยู่นั้นเขาว่าไว้ในลักษณะนี้นะ น่าจะเป็นเรื่องของต้นตำรับเกจิอาจารย์ผู้ผูกมนต์นะครับ ผู้เล่าก็จะเล่าไปตามตำรานะครับ คาถาเรียกปลามีอยู่ว่า อะยังมัจฉา มหานะทิเย มะมะสวาหม คาถานี้ให้ท่อง3จบ และกลั้นหายใจกระทืบเท้า3ครั้งนะ เอาไว้หาปลา ท่านว่าปลาตัวไหนจะชะตาถึงฆาตนะ จะลอยมาหาเราเลยว่างั้นนะครับ เป็นบทที่ไม่ยาว ตำรานี้บอกว่ามีคาถาเรียกเนื้อด้วยนะครับ คือเขาจะมีไว้คู่กันสำหรับคาถาเรียกปลากับคาถาเรียกเนื้อตัวนี้นะครับ บทคาถาเรียกเนื้อมีอยู่ว่า อะยังมะฤคา สัตตะสัตตา มหาวเน เอหิมะมะ อาคัจฉาหิ สวาหม บทนี้ก็เช่นกันนะครับ ท่อง3จบแล้วกลั้นหายใจกระทืบเท้า3ครั้งนะ สัตว์ตัวใดถึงคราวดับดิ้นนะ ก็จะวิ่งหลงมาท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ตำราทั้งสองบทนี้เป็นของนางพันธุรัตน์ถ่ายทอดสู่เจ้าเงาะมีไว้ให้เพื่อเรียกปลาเรียกเนื้อนะครับ ว่ากันว่าในอีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นความหมายที่ให้ความอุดมสมบูรณ์ท่องเอาไว้ไม่อดอยากนะ ท่านว่าเอาไว้แบบนั้นนะครับ แต่ก่อนการเรียนมนต์นี้ ท่านว่าให้ปล่อยสัตว์บกและสัตว์น้ำเนี่ยอย่างละ1คู่นะ อย่างละ1คู่นะครับ ทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำ ครูบาอาจารย์ท่านให้ยกครูวันอังคารนะ ขายขัน5ขัน8 ดอกไม้ขาวเงิน1ลาดนะบางคนจะมองดูว่าพูดผิดหรือเปล่าเงิน1ลาดนะครับ ก็คือเงิน1ลาดนี่ก็คือสกุลเงินชนิดหนึ่งซึ่งจะพบเจอมากมายในแถบภาคอีสานนะ ว่ากันว่าแพร่มาจากอาณาจักรล้านช้างนะครับสมัยโบราณโน้นนะจนถึงสมัยรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เงินลาดถือเป็นเงินปลีกที่ราคาค่อนข้างต่ำนะมีใช้เพียงบางท้องถิ่น ผลิตจากเนื้อทองแดงเนื้อทองเหลืองและสำริดนะราคาตามน้ำหนักรูปร่างคล้ายเรือบางรุ่น ผลิตที่โรงกษาปณ์ของหลวงเนาะบางรุ่นก็จะผลิตที่ บางรุ่นเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะผลิตเองนะ มันก็เลยส่งผลให้ ราคาค่อนข้างต่ำเพราะขาดความน่าเชื่อถือ ลักษณะหน้าตาก็จะคล้ายๆเงินห้อยกับเงินห่างของ อีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือทั้ง3ประเภทที่กล่าวก็คือเงินลาดเงินห้อยและก็เงินห่างนี่ก็คือคนละประเภทกันนะครับ คือเงินลาดนี่ก็พิธีกรรมตรงนี้ก็มานับตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเขา ค่าครูค่าขายนี่ก็เลยอยู่ที่เงินลาดก็คือเงินสมัยเก่านะ ทางเราสมัยนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเงินบาทเงินสลึง ก็น่าจะได้อยู่นะครับอันนี้ก็คือ วิธีการยกครูเนาะ เมื่อราวๆสัก30กว่าปีมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้ผู้เล่าเคยพบเจอคาถาเรียกปลาจากตำราเล่มหนึ่งซึ่งมีตัวบทคาถายาวกว่านี้นะ ยาวกว่านี้สักประมาณเท่าตัวนะในขณะที่ท่องเขาก็ให้เหยียบก้อนหินใหญ่เอาไว้ด้วยนะแต่ตำราที่นำเสนอไปนี้ไม่ได้บอกเอาไว้นะ บอกเพียงว่าให้กระทืบเท้านะ ส่วนใหญ่ก็นำไปใช้ตรงตัวคือหาปลากับหาเนื้อนะครับ และอีกนัยยะหนึ่งที่แฝงอยู่คาถานี้หากใครท่องก็จะบังเกิดความอุดมสมบูรณ์ไม่อดอยากนะครับ อันนี้เล่าตามความเชื่อนะครับคนที่เชื่อก็จะนำไปใช้ก็ได้นะคนไม่เชื่อก็จะบอกว่าสมัยนี้เขาไม่ล่าสัตว์กันแล้ว อันนี้จะบอกว่าคิดแบบนั้นก็ไม่ถูกเสียทีเดียวนะ เพราะชีวิตจริงๆโลกใบนี้มันกว้างมาก กว้างมากกว่าสายตาที่เห็นเยอะและมันจะมีวิถีที่ซ่อนอยู่อีกมากมายนะท่านใดมองว่าไม่เข้าท่าก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขาจะเห็นด้วยเนาะ และผู้เล่าก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองคิดถูกเพียงหวังว่าสิ่งที่นำเสนอไปจะเป็นประโยชน์สร้างความหวังให้กับใครสักคนหรือใครอีกหลายๆคน พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ